บอดี
มาแม่ดีอ่ะ ฐานะเนี่ยว่าคือเราขอไปเจ๊เลย คือเราวันเราขอไปเจ๊
มันมีปลิงด้วยนะ
ไปเจ๊
กูพยายามเมื่อกี้มันมีปลิงด้วยอะ สปริง
แต่ซื้อก็หน่อยนี่แหละ
แต่ที่ไหนที่จะขวา
ไม่หน่อยไหนเว้ยมาเลย
ที่ด้วย
ไม่
เรียบเพื่อเรียกอะไรดีตอนของเล่นบ้าน เรียกอะไร
ได้แล้ว
ไม่ได้มาคุยกัน
เออจะได้พอเราจะดู
เรียกว่า พี่
มา
我说的是
ที่บ้านเบื่อที่ตู้โอ่งไงเนาะ
โตหน่อยเอาเลยไม่เบื่อมาอะไรดีละ
ไม่เบื่อถ้าเบื่อที่บอกบอก
ถ้าเบื่อมาเลย ไอ้นี่ว่าไอ้สุดให้
ที่บ้านเบื่อมา
เราก็เราเทเราเดี๋ยวว่า อาเกดาเลยก็
ยันก็โกเราเทเรา
โอ้
ที่เราเดินเนี่ย
โอ้ไม่ได้แล้ว แล้วกูไปยังไม่รู้เลย apa bang? 这里来，
คนละ
นี่แบบอันนี้มันคือแบบโอ้โหแบบคุณนี่ตัวขับบ่นจ้ะคือคือคือ เดี๋ยวอะไรเทลูก
คนเล่นเอง
ค่ะได้แล้วไม่กว่า อ่าโทจ้า ยาเกกิกว่า เจอโคโจโจ ตาลา แม่
เบียร์
สัตวิสัตวะ
สัตวิ
เบียร์เสร็จแล้ว
เบียร์ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
เบียร์ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
Satu satu satu.
วันวันนี้ครูงดพูด เพราะว่ามันเข้าไปในวิดีโอเยอะ เข้าใจไหม
เข้าใจไหมเข้าใจบอก มาก่อนนี่
ดับดับดับ
ประนมมือครับ ตอนนี้เราใช้วิดีโอนะครับ เพราะว่าคราวที่แล้วไม่ได้เผยแพร่เลย เพราะว่านักเรียนคุยกันเยอะ ครูก็จะงดพูดหน่อยเนาะ พูดน้อยๆ ยกมือประนมครับ นั่งคุกเข่าประนมมือนะ นั่งคุกเข่านะครับ พร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
ครับ สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
ครับ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆานามามิ
กราบ ว่าตามครูนะครับ มะยังพันเต
มายาปะเต
วีสูงวีสูง
วิสุวิสุ
รักขณัตถายะ
ลักขณถายะ
ติสารเนนะ
อิสระเนนะ
สห
สห
ปัญจ
ปัจจ
ศีลานิ
สีลานิ
ยาจามะ
ยาจามะ
ทุติยัมปี
ทุติยปี
มะยังพันเต
มายาปะเต
วีสูงวีสูง
วิสุวิสุ
รักขณัตถายะ
ลักขณถายะ
ติสารเนนะ
อิสระเนนะ
สห
สห
ปัญจ
ปัญจ
ศีลานิ
สีลานิ
ยาจามะ
ยาจามะ
ตติยัมปี
ตติยปี
มะยังพันเต
มายาปะเต
วีสูงวีสูง
วิสุวิสุ
รักขณัตถายะ
ลักขณถายะ
ติสารเนนะ
อิสระเนนะ
สห
สห
ปัญจ
ปัญจ
ศีลานิ
สีลานิ
ยาจามะ
ยาจามะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
ธัมมัง
สรณัง
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมัง
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา
พระ ศีลห้านี้ก็คือการ ข้อที่หนึ่งก็คือการงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ ศีลห้าเนาะ ศีลห้าข้อที่หนึ่งก็คือ การงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ ส่วนศีล ห้าข้อที่สองก็คือ การ งดเว้นจากการลักเล็กขโมยน้อย อ่า ส่วนศีลข้อ ที่สามได้แก่การงดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ส่วนศีลข้อที่สี่นั้น ได้แก่การงดเว้นจากการพูดเท็จพูดคำหยาบพูดส่อเสียดเป็นต้น ส่วน ศีลข้อที่ห้านั้น ได้แก่การงดเว้นจากการดื่มสุราและเมรัย ซึ่งเป็นสิ่งมึนเมาต่างๆเหล่านี้ก็เรียกว่าศีลห้า เพราะฉะนั้นศีลห้าข้อนี้เป็นศีลที่พวกเราจะต้องปฏิบัตินะเพื่อเราจะได้ มี มีศีลมีธรรมอยู่ในตัวเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง ปฏิบัติศีลให้ครบให้บริบูรณ์ทั้งห้าข้อนี้นะ อืม
ยังพันเต วีสูงวีสูง
วิสุวิสุ
รักขณถายะ
ภะคะนะทายะ
ติสรเนนะ
ยะนีนะ
สห
สห
ปัญจ
ปัจจ
ศีลานิ
สีลานิ
ยาจามะ
ยาจามะ
ทุติยามปี
ทุติยปี
มะยังพันเต
อายะพะเต
วีสูงวีสูง
วิสุวิสุ
รักขณถายะ
ภะคะนะทายะ
ติสรเนนะ
ติสรเนนะ
สห
สห
ปัญจ
ปัญจ
ศีลานิ
สีลานิ
ยาจามะ
ยาจามะ
ตติยามปี
ตติยปี
มะยังพันเต
มะยังพันเต
วิสูงวิสูง
วิสุวิสุ
รักขณถายะ
ภะคะนะทายะ
ติสารเนนะ
ติสรเนนะ
สห
สห
ปัญจ
ปัญจ
ศีลานิ
สีลานิ
ยาจามะ
ยาจามะ
อ่าเราก็ฝึกซ้อมมาสองรอบนะก็ดีแล้ววันนี้ได้สองรอบอ่าทีนี้ก็นั่งสมาธิเลยเนาะนั่งสมาธิครูจะดูนะครับ ครูจะดูนักเรียนที่คนไหนที่นั่งสมาธิดีเนาะ อ่าครูจะดูว่าใครนั่งสมาธิดีมาก อันนี้เรามาฝึกมาหัดมาปฏิบัติที่วัดของเรานะครับเพื่อที่จะได้ มีกายมีวาจามีใจ เข้าไปในวัดแสะซักอาซับ เอาธรรมะของพุทธศาสนาของพุทธเจ้ามาปฏิบัติตัวเองตอนนี้นักเรียนทุกคนก็นั่งสมาธิแล้วใครนั่งสมาธิดีนะมีข้อมูลนะ มีหลักฐานในนี้เลยว่าใครตั้งใจดีนะ อย่าไปการนั่งสมาธิต้องนั่งตัวตรงนะไม่ใช่นั่ง โค้งๆไม่ได้นะทีนี้วันนี้เรามากี่คนอ๋อ มีเปรมฤดีมี ชาลิตาแล้วก็ มีป สี่รู้จักชื่อเขาชื่ออยู่ป สี่เนาะ แล้วก็อ่าอุศนีเนาะ อุศนีแล้วก็ อะไรชื่อจำชื่อไม่ได้หมดแล้วและผู้ชายก็มาอยู่อ้าวผู้ผู้หญิงมาอยู่ห้าคนเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าเออและผู้ผู้ชายมาอยู่สี่คนรวมเป็นเก้าคนเนาะ นักเรียนของเราได้อยู่วันหยุด วันหยุดนี้นักเรียนจะไม่เล่นเนาะเราจะไม่เล่น เรามาทำกิจกรรมที่วัดมาปัดกวาดเช็ดถูวัดวาอารามของเราลงตัวและสุดยอดเลยเนาะนักเรียน ได้เอาเวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับเอาละที่นี่นักเรียนนั่งสมาธิดูนะว่าใครนั่งดีบ้างครูจะดูเป็นหลักฐานนะเป็นข้อมูลว่านักเรียนคนไหนมีสมาธิแน่วแน่บ้าง นะครับเริ่มนั่งสมาธิเลยนะภาวนาหายใจเข้าภาวนาว่าพุทหายใจเข้าภาวนาว่าพุทหายใจออกภาวนาว่าโธ พุท โธในใจนะครับพูดพูดในใจนะหายใจเข้าภาวนาว่าพุทหายใจออกภาวนาว่าโธ จนกว่านักเรียนนั่งสมาธิดีและครูถึงจะให้กราบพระแต่ตอนนี้นั่งสมาธิก่อนนะครับพุทโธ พุทโธได้บุญมากเลยนะครับนักเรียนคนไหนทำได้ตามนี้นะครับนั่งสมาธิและมีการภาวนาถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่ได้บุญมากเลยนะครับเนาะ พุทโธในใจนะครับภาวนาในใจหายใจเข้าภาวนาว่าพุทหายใจออกภาวนาว่าโธอย่าดูคนอื่นนะครับเพราะเราต้องดูตัวเราเองนะครับ วันนี้นักเรียนได้มาทำกิจกรรมทางศาสนาของเราก็ได้บุญได้กุศลมาก เมื่อตะกี้นักเรียนก็กวาดวัดไปแล้วนะครับครูก็งดการพูดการ จี้หรือว่าการชี้ให้นักเรียนทำความสะอาดให้นักเรียนทำ เป็นแบบธรรมชาติเนาะ หายใจเข้าภาวนาว่าพุทหายใจออกภาวนาว่าโธนะครับนะ ตั้งใจดีมากเลยนักเรียนแต่ละคนเนาะ อันนี้ก็ถือว่าอยู่ชั้นป หนึ่ง สอง สาม สี่เนาะ นักเรียนมาทุกชั้นเลยนะครับป หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ตั้งแต่จุดประสงค์ของเราก็จะให้พี่มัธยมมาร่วมด้วยเนาะ แต่ มีประถมนะ ประถมก็มา นั่งมาปฏิบัติกิจกรรมทางศาสนา ครับ นักเรียน นักเรียนศาสนาคริสต์บางทีเขาก็เคร่งครัดเกี่ยวกับศาสนานะ บางทีเขาก็ไม่ ไม่ไหว้ไม่อะไรก็บังคับเขาไม่ได้เนาะ บางคนก็ ส่วนมากนักเรียนที่มานี่เป็นศาสนาคริสต์เลยนะครับ ศาสนาคริสต์หลังจาก หลังจากนักเรียนเข้าวัดเสร็จเรียบร้อยแล้วทำความสะอาดวัดเสร็จแล้วนักเรียนก็จะไปโบสถ์ต่ออีก สรุปแล้วนักเรียนได้ทำความดีสองที่เลยในวันนี้นะ ตอนเช้าแปดโมงถึงเก้าโมงนี้ก็มาทำความสะอาดวัดแล้วก็มา นั่งสมาธิที่วัด ส่วนตอนเก้าโมงถึงสิบโมง ก็จะไปโบสถ์ต่อของศาสนาคริสต์ซึ่งมีครูโบสถ์มารับนะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมของศาสนาทั้งนั้นเลยศาสนาคริสต์กับศาสนาพุทธเนาะครับผมเนาะ เรามาฝึกหัดปฏิบัติ กายวาจาใจของเราที่วัด นักเรียนออกจากสมาธิได้แล้ว และก็นั่งคุกเข่าพนมมือ กราบตามที่ครูบอกนะ นั่งคุกเข่าพนมมือนะครับ พร้อมนะครับ น้องน้องคุกเข่าพนมมือดีนะเดี๋ยวครูจะพากราบต่อนะพากราบตอนเสร็จแล้ว พร้อมนะครับพร้อมพร้อมนะครับยกมือประนมเลยนะ เอาไม่ต้องคุยกันครับมีเวลาอื่นเยอะ อ่ะ ยกมือประนมนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ
พุทธังภะคะวะตังอะภิวาเทมิ
กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนะมัสสามิ
กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
กราบอ่าเรียบร้อยแล้วนักเรียนไป กลับได้เลยเนาะ เรียบร้อยแล้ว